เด็กหญิง นิยาย
แสนรักแสนชัง บทที่สี่สิบสาม หม่อม หม่อมฉัน ว่านอีหน้าแดงหูแดง ต่อให้กูกูในวังชี้แนะมาอย่างดี และยังมีกูกูพิเศษ ที่ท่านป้าหลี่เปี้ยนพามาสอนขนาดไหน แต่ครั้นถึงเวลาจริงๆ นางกลับไม่กล้าเดินเข้าปากเสือ เว่ยซื่อหลางล้มตัวลงนอน ยื่นมือซ้ายไปหานาง แล้วจึงเอ่ยว่า มานอนเถอะ เพคะ เห็นเขาไม่รุกเร้าดังเช่นเมื่อครู่ จากที่กลัวจนแทบขาดสติ ยามนี้นางกลับเริ่มวิตก วางมือเล็กลงบนฝ่ามือใหญ่ที่ยื่นมา ครั้นถูกเขาชักนำให้มานอนเคียงใกล้ หัวใจของนางก็ราวกับตกจากที่สูง ยิ่งเห็นเขาเพียงกำมือนางข้างนั้นไว้ แล้วหลับตาลง สองคิ้วน้อยๆก็เริ่มขมวดเข้าหากันไม่ถูก ทำเช่นนี้ถือว่าเดินหมากพลาดแล้ว สตรีผู้หนึ่งแต่งไปต่างแคว้น ไร้ญาติมิตร หากไม่คิดพึ่งพาสามี จะหวังพึ่งใครอีก ยิ่งเป็นวังหลังด้วยแล้ว เล่สตรีมีมากเท่าใด เกราะคุ้มกันภัย ล้วนมีเพียงหนึ่งเดียวคือห่วงช่าง วานอีเคยเป็นที่โปรดปรานของอาเตีย ย่อมรู้ดีว่าห่วงช่างก็เป็นคน ย่อมรู้จักลำเอียง เช่นเดียวกันนี้ หากสามารถทำให้เว่ยซื่อหลังให้ท้ายนางได้ จะอย่างไรย่อมได้ทุกอย่างตามประสงค์ แต่หากไม่ทรงโปรดนาง นั่นก็เท่ากับว่า นางถูกปิดตาโยนเข้าป่า ผัวผัวเมียเมียไม่เป็นหนึ่งเดียว ขึ้นเตียงไม่ร่วมหอ ที่สุดย่อมเป็นคนแปลกหน้า หากรอจนกระทั่งเข้าวังไปแล้วค่อยถวายงาน ถึงเวลานั้นจะแย่งชิงโอกาส และเวลาได้สักกี่มากน้อย จะอาศัยจังหวะไหนล้วงใจเขา อย่างไรเสีย เนื้อนี้ก็ตั้งใจจะให้เขากินอยู่แล้ว ไม่สู้ ฝ่าบาทเพคะได้ยินเสียงเรียกพร้อมกับรับรู้ถึงการเคลื่อนไหว ครั้นลืมตาขึ้นดู เว่ยซื่อหลางก็ถึงกับเบิกตาโพรง ริมฝีปากแกร่งอ้าออกเล็กน้อย ทว่าจนแล้วจนรอด กลับพูดอะไรออกมามิได้ ใบหูทั้งสองข้างของโอรสสวรรค์แดงก่ำในฉับพลัน หัวใจของพระองค์กระหน่ำระรัว ยิ่งกว่าอาชาที่ถูกเฆี่ยนให้วิ่งสุดฝีเท้า หากมิใช่เพราะแข็งแรงและดื่มยาบำรุงมาตลอด เกรงว่าการกระทำของฮองเฮาในวันนี้อาจทำให้พระองค์สวรรคตก่อนได้นั่งบัลลังก์จริงๆแน่ เรียกหาเขาว่าฝ่าบาท ครั้นเปิดตาดู สองหูก็ร้อนราวกับถูกไฟเผา แม้เคยผ่านสตรีมาไม่น้อย แต่กลับมิเคยตกอยู่ในสถานการณ์ คล้ายถูกล่าเช่นนี้มาก่อน ร่างน้อยคล่อมสองขาอยู่บนสะโพกแกร่งเว่ยซื่อหลางหายใจติดขัด เมื่อภรรยานั่งอยู่ในจุดอันตรายพอดิบพอดี ความอุ่นร้อนนุ่มนิ่มที่แนบชิดกับแท่งหยก ได้ทำลายเอาความตั้งใจดี ที่หมายจะสร้างสัมพันธ์ฉันคนรัก ขึ้นมาอีกครั้งหายไปจนสิ้น โอรสสวรรค์กลืนน้ำลายเหนียวลงคอ แม้นางจะพูดเสียงเบาปานกระซิบ แต่เว่ยซื่อหลางกลับได้ยินชัดเจน ได้เห็นคนงามเขินอาย จนสองแก้มแดง งดงามจนเขาได้แต่นิ่งงัน ราวกับถูกสะกด ฝ่าบาทเพคะ ราตรีวสันต์มีค่าเทียบเท่าหมื่นตำลึงทอง หม่อมฉันไม่อยากสูญเปล่าเพคะ ว่านอีข่มความอับอาย ขยับสะโพกน้อยๆ ใจกลางสตรีเสียดสีกับความแข็งขึงใต้ร่างอย่างจงใจปลุกกำหนัดบุรุษ พิชัยสงครามได้กล่าวเอาไว้ว่า แม่ทัพพึงสละตนเพื่อผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่เห็นแก่ตน มองแต่เหตุผลจึงได้ชัย นางก็ถือเป็นแม่ทัพคนหนึ่ง หากวันนี้ไม่สละตนเพื่อชัยชนะในวันหน้า ก็นับว่าเขลานัก เพียงร้อยบุรุษคนหนึ่งไว้ใต้ฝ่าเท้า หากทำไม่ได้ ก็นับว่าร่ำเรียนมากรู้เสียเปล่า สองฝ่ามือขาวประทับลงบนอกแกร่ง ริมฝีปากอิ่มโน้มลงจุมพิษบนปลายคาง แล้วประทับลงบนริมฝีปากรูปเหลี่ยม ปลายลิ้นน้อยสอดเข้าไปในโพรงปากของเขาอย่างอาจหาญ ก่อนจะร้องครางเสียงหลง เมื่อถูกจุมพิษกลับอย่างเร่าร้อนดุดัน ดั่งโลกพลิกคว่ำ ว่านอีหอบหายใจแหกๆ สองขาที่คร่อมตักผู้อื่น ยามนี้เมื่อถูกพลิกหงาย กลับกลายเป็นนาง ที่อ้าขากว้างรับเขาที่แทรกอยู่ แสงเทียนส่องสว่าง ยามนั้นเมื่อเขาชะโงกเข้ามาใกล้ นางได้เห็นแววกระหายอยากที่เหล่ากูกูเคยเอ่ยถึง เสี่ยวอี เจ้าเต็มใจหรือไม่ น้ำเสียงแหบพร่ากระซิบถาม สองตาของโอรสสวรรค์จับจ้องใบหน้างามนิ่ง รอคอยคำตอบจากปากน้อย เป็นเขาไม่อยากหักหาญจึงตั้งใจจะรอคอย ยามนี้เมื่อนางถามเช่นนี้แล้ว เขาก็ยังอยากฟังคำยืนยันสักคำ หม่อมฉันเต็มใจเพคะ ชีวิตก็เป็นเช่นกระดานหมาก รู้ว่าควรทำสิ่งใดก็ต้องทำ มิเช่นนั้นจะต้องพ่ายแพ้ ระหว่างเจ้ากับข้า จากนี้ไปจะไม่มีเจิ้นและหม่อมฉัน ข้าจริงใจต่อเจ้า พบกันหลายครั้งหลายครา เป็นเจ้านึกว่าบังเอิญหรืออย่างไร เสี่ยวอีไม่รู้ใจข้าจริงๆหรือ ข้านึกตามคำพูดของเขาแล้ว ว่านหวีพลันหน้าแดงก่ำ ที่แท้เป็นเฒ่าลามกคิดไม่ดีกับเด็กน้อยเช่นนางอยู่นานแล้วหรือนี่ นึกถึงตอนที่เขาเดินมาชวนลอยโคม นึกถึงตอนที่เขามอบหวี หัวใจของนางพลันขัดเขิน ที่แท้ เจ้าปลาน้อย ข้าจะเป็นแผ่นฟ้าของเจ้า จะคุ้มครองเจ้า ดูแลเจ้าให้ดียิ่งกว่าใคร จะใส่ใจเจ้ายิ่งกว่าตนเอง เจ้าจะยินดีอยู่เป็นเพื่อนตาแก่เช่นข้าหรือไม่ ถูกภรรยาเรียกเป็นท่านลุงบ้าง ท่านผู้อาวุโสบ้าง อีกทั้งยังถูกท่านพ่อตาเย้ยหยันว่ามาสู่ขอสะใภ้อีก แม้เขาจะหมั่นดูแลตัวเอง ดื่มยาบำรุงมากมาย แต่สุดท้ายเว่ยซื่อหลางก็ยังต้องยอมรับว่าภรรยาที่นอนใต้ร่างคนนี้ช่างเยาว์วัยยิ่ง ท่านพี่ไม่ใช่ตาแก่เสียหน่อย ว่านหวีกล่าวแก้ เพ่ยเพ่ยนางจะรู้ได้อย่างไรว่าคำพูดของนางจะล่วงเกินคน หากเป็นคนนอกด้วยอายุที่ห่างกันสิบกว่าปี นางย่อมต้องเรียกเขาว่าผู้อาวุโส ทว่าเมื่อแต่งให้เขาแล้ว จะให้เรียกเช่นนั้นได้อย่างไรเล่า ย่อมต้องเรียกท่านพี่ ท่านพี่ ในเมื่อท่านจริงใจต่อข้า ข้าก็ย่อมจริงใจต่อท่าน ยินดีอยู่ร่วมกับท่านไปจนแก่เฒ่าเจ้าค่ะ องค์หญิงสามยอมคล้อยตามสามีทันที ไม่ว่าเขาจะกล่าวจริงหรือลวงหลอก นางก็เพียงแต่เล่นไปตามน้ำเท่านั้น แต่งให้เขาแล้ว อย่าได้ที่ไหน ย่อมต้องอยู่กันไปจนตายจาก อีกทั้งนางก็ไม่ได้โกหก หากเขาดีต่อนาง นางก็ดีต่อเขา หากเขาไม่ดีต่อนาง นางก็ไม่ดีต่อเขา ก็เท่านั้นเอง ความในใจของนางเป็นเช่นนี้ แต่เกิดเป็นสตรีย่อมรู้จักประดิษฐ์คำให้ฟังรื่นหู จะให้พูดตามใจทั้งหมดได้อย่างไร น้องหญิงของข้า ยามเขาโน้มริมฝีปากเข้ามาใกล้ เป็นนางได้แต่เผยอปากรับด้วยความเต็มใจเกาะอกถูกปัดออก เช่นเดียวกับเอี้ยมน้อยที่ปลิดปลิว เกิดเป็นองค์หญิงสามสูงส่งล้ำค่า ครั้นต้องมาทอดกายให้ผู้อื่นล่วงเกินเช่นนี้ นางกลับรู้สึกขัดแย้ง ด้วยฐานะองค์หญิง ใครก็ไม่อาจจับต้องนางได้ ทว่าด้วยฐานะฮองเฮาที่แต่งให้เขาแล้ว นางได้แต่ปล่อยให้เขาลูบคลำได้ตามใจ เมื่อริมฝีปากร้อนพรมเข้าที่ข้างแก้ม แล้วถลายลงสู่ลำคอขาว ว่านหวียกมือซ้ายขึ้นมากัดเข้าที่นิ้วชี้ หอบหายใจถี่หนัก เมื่อมือขวาถูกรั้งออกจากทรวง ที่นางพยายามปกปิดเอาไว้ด้วยความอับอาย เว่ยซื่อหลางมองบัวงามตรงหน้าด้วยความลุ่มหลง ฝ่ามือใหญ่ไม่รั้งรอ เข้าประคองเฟ้นคลึงตามอารมณ์ร้อนลุก ว่านหวีหลุดร้องออกมา ปลายนิ้วที่ถูกงับเอาไว้ถูกยกออกมา ผลักไหล่ผู้กระทำการน่าละอายเช่นนี้ แม้นางจะรู้อยู่ แต่ก็ยากจะข่มความอาย เมื่อมีบุรุษร่างใหญ่มาดูดคลึงตามใจเช่นนี้ ยิ่งมีแสงเทียนอำนวยก็ยิ่งน่าอาย ท่าน ท่านพี่ ทำเช่นนี้มิได้ เป็นนางร้องขอทั้งที่ร่างบิดแอนผวาเยือกทุกครั้งที่ถูกดูดชิมเช่นขนมหวาน ปลายลิ้นร้อนก่อให้เกิดความรู้สึกประหลาด เสียดเสียวไปทั่วทั้งร่าง จนไม่อาจทนนอนนิ่งเฉย ลิ้นนั้นขยับดูดครั้งหนึ่ง แทบดึงแผ่นหลังของนางให้ลอยจากเตียง ครวญครางไม่เป็นคำ ว่านหวีปั่นป่วนมวนท้อง ราวกับมีตัวประหลาดกลิ้งอยู่ภายใน ประเดี๋ยววูบขึ้น อีกครู่กลับม้วนตีกลับเป็นความร้อนที่พากันไปกระจุกตัวในที่เร้นลับ สองขาน้อยที่แทรกกลางด้วยร่างใหญ่ ขยับขึ้นลงตามอารมณ์ที่ถูกปลุกเร้าอย่างหนัก บางคราขาขาวคู่นั้นแยกออกกว้าง ยกสะโพกพยายามหาทางออก บางคราขานั้นกลับไขว้รัดสะโพกแกล่งให้แนบชิด เสียงห้ามค่อยๆพาแผ่ว กลายเป็นเสียงครางครวญของผู้อ่อนประสบการณ์เว่ยซื่อหลางพรมจูบลงบนท้องน้อยขาวเนียนอย่างลุ่มหลง เพียงขบเบาๆ ภรรยาก็ยิ่งบิดเกร็ง ครั้นปาดเลียรอยขบนั้น ก็ยังได้ยินเสียงหอบหายใจถี่รัว เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง ก็ได้เห็นภาพงดงามเย้ายวนตาที่สุดในแผ่นดิน ภรรยาคนงามนอนพอดร่างขาว ตัดกับผ้าปูเตียงสีแดงลายหงส์มังกร เส้นผมสีดำแผ่สยายเป็นม่านขับเน้นให้ใบหน้าเรียวงามที่แดงก่ำด้วยอารมณ์เสน่หายิ่งเย้ายวน เปลือกตาบางพริ้มหลับลง เผยให้เห็นขนตายาวหนา ริมฝีปากแดงจัดที่เพเยอครางสั่นๆ เร่งเร้าใจผู้เป็นสามี กิริยาของนางล้วนแต่ไร้เดียงสา มือซ้ายขยุ่มปลอกหมอนแน่น ในขณะที่มือขวาขยุ่มกระโปรงชั้นในสีแดงเอาไว้ พิษลงต่ำก็เห็นรอยปากสีแดงเกลื่อนอยู่บนผิวเนื้อขาวสำหรับเว่ยซื่อหลางแล้ว สตรีผู้นอนทอดร่างให้เขามองในตอนนี้ งามเย้ายวนเหนือใครในสายตา สมกับเป็นภรรยาที่เขาเฝ้ารอมานับสิบปี เมื่อผู้อื่นหยุดมือไปเฉยๆ ว่านอีย่อมสงสัยจนต้องเปิดตาดู ครั้นเห็นเขากำลังถอดเสื้อ นางจึงรีบหลับตาแน่นมิกล้าดูต่อ นาง นางไม่อยากรู้อะไรทั้งนั้นเป็นเขาขยับตัวออกห่างมาจัดการเสื้อผ้า เว่ยซื่อหลางโยนเสื้อตัวในทิ้งไป คงไว้แต่กางเกง ด้วยเกรงว่าจะทำให้ภรรยาตื่นตกใจจนเกินควร ครั้นจะดับไฟเขาก็เสียดายคนงาม กับสตรีที่มอบใจให้ เขาย่อมอยากเห็นทุกสีหน้า และความรู้สึกของนางจนท่วนทั่ว เขาผละออกเพียงครู่ สองขาน้อยก็หุบเข้าหากันแน่นเว่ยซื่อหลางมองออกว่านางตื่นกลัว ก็ได้แต่นึกเอ็นดู ขยับสองมือสอดเข้าที่ใต้กระโปรงงามได้ จึงกระตุกดึงเอาผ้ารัดส่วนสงวนออกมา ว่านหวีจิกปลายนิ้วแน่น ขณะครางร้องด้วยความหวาดหวั่น ยามรู้สึกถึงมือใหญ่ที่ฉุดดึงผ้าชั้นในออก สองขาถูกแยกออกกว้างจนนางผวาเกร็ง ก่อนจะกรีดร้องเสียงแหลม สองตาเบิกกว้าง ฝ่าบาท ทรง ทรงทำเช่นนั้น มิได้ เจ้าสาวคนงามชันแขนขึ้น ก็มองเห็นเพียงพระเศียรของโอรสสวรรค์ มุดอยู่ใต้กระโปรงของนาง กระทำเรื่องนอกตำรา ที่ทำให้นางสั่นสะท้าน ห้ามร่างกลั้นเสียงมิได้ หากมิใช่เพราะรัก เขาหรือจะเอาใจ สตรีเป็นเพียงเครื่องปลดเปลื้อง แต่ผู้ที่เขานับเป็นภรรยานั้นสำคัญเท่าชีวิต ผู้ครองแคว้นมิอาจก้มหัวให้ใคร แต่ยอดดวงใจก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ท- ท่านพี่ พอเถอะ ข้า ข้าไม่ไหว ว่านหวีครางบอกเสียงหอบ ยามถูกลากขึ้นเขาสูง เป็นนางอ่อนไหวยิ่ง ยามถูกเขารั้งนั่งขึ้นคร่อมตัก จึงวาดแขนกอดคอสามีนั่น ทรมานและสุขจนได้แต่สะอื้นอยู่กับอกของเขา ครั้นถูกเชยคางให้เชิดขึ้น นางจึงเผยอปาก เต็มใจจุมพิษกับสามีโดยไม่ปริปาก อะ เป็นนางถูกเหยียดขยายจนตึงเจ็บ สองมือเล็กทั้งผลักทั้งหยิก กลับมิอาจหยุดยั้งการกระทำของเขาได้ เสียงร้องของนางอึกอักอยู่ในปากของคนที่พยายามบังคับจูบ เจ็บจนน้ำตาไหลอาบ เมื่อเขาย้ายริมฝีปากไปซับที่หางตา นางจึงได้ร้องออกมา ก้มคางมองยังจุดที่เจ็บ ก็พบว่าตนเองกำลังนั่งอยู่บนตักแกร่งอย่างแนบสนิท ส่วนที่ทำให้เจ็บนั้นฝังอยู่ในร่างของนาง ยังเจ็บอยู่หรือไม่ เว่ยซื่อหลางจูบขมับสวย สองแขนรัดรอบเอวบาง รอให้นางปรับตัวได้คลายความเจ็บอย่างอดทน ว่านอีเม้มปากแน่น สิบเล็บยังจิกเหนือคนชั่ว แม้กูกูพิเศษจะบอกนางเอาไว้แล้ว ว่าครั้งแรกๆจะเจ็บ แต่นางก็ไม่คาดว่าจะเจ็บราวกับถูกฉีกเนื้อทั้งเป็นเช่นนี้ ถูกเขารัดเอาไว้จนแน่น นางจึงได้แต่ซบแก้มลงกับอกกว้าง ปลุกปลอบตนเองว่าทนไหว สตรีทั้งแผ่นดินแต่งงานล้วนต้องเจอเรื่องร้ายเช่นนี้ หากกูกูเหล่านั้นไม่รับรองว่าเจ็บเพียงครั้งเดียว นางเห็นทีจะต้องฆ่าเว่ยซื่อหลางแน่ หากต้องเจ็บเช่นนี้ทุกครั้งไป เห็นว่านางไม่ตอบ เว่ยซื่อหลางจึงใช้สองมือกุมสะโพกนาง บังคับให้โยกขยับ ยังผลให้คนงามร้องออกมา ถูกกระแทกครั้งหนึ่งนางยังเจ็บ จึงลงมือทุบตีสามีสุดแรง เพื่อเป็นการแก้แค้นตามนิสัยที่แท้จริง ท่านสมควรตาย เว่ยซื่อหลางถูกตีเช่นนั้น ไม่เพียงไม่โกรธ แต่ยังหัวเราะออกมา ฝ่ามือใหญ่ค่อยๆดึงสะโพกน้อย ให้ขยับขึ้นลงไป ถูกทุบตีไปโดยไม่ปัดป้อง ริมฝีปากรูปเหลี่ยมก้มลงแนบชิดกลีบปากอิ่ม แลกลิ้นชิมรสเสน่หา ยามสะโพกแกร่งขยับยกเร่งเร้าจังหวะ ราวกับหนึ่งหงหนึ่งมังกรฟ้อนรำหวามไหวในม่านเมฆ เห็นเป็นสองร่างเกี่ยวกระวัดรัดเป็นหนึ่งเดียวแนบแน่น เปลวเทียนขยับไหวตามแรงลม เช่นเดียวกับแรงคนที่เคลื่อนขยับรับกันและกัน ยามความเจ็บปวดเลือนหาย กลายเป็นความรู้สึกแปลกใหม่ที่หอมหวาน ใครเล่าจะยังเหลือใจทุบตีสามีอีก ย่อมต้องคล้องแขนรอบคอเขา เพื่ออาศัยพยุงตัว ช่วงกลางที่ถูกเสียดสีที่รัวร้อนลุก ราวกับมีไฟมาจุดติด ก่อความรู้สึกจนนางสถานด้วยถึงซึ่งปลายฝัน ฉีห่วงตี้เห็นภรรยาสิ้นแรงไปเช่นนั้น จึงอาศัยสองแขน ช่วยชักเชิดร่างงามให้เดินทางต่อไป ว่านหวีหอมหายใจ เนื้อตัวสั่นระริก กอดเขาเอาไว้แน่น สองขาหน้าละอาย ยังคงไขว้กันอยู่บนหลังเอวสามี เริ่มกระจ่างใจแล้วว่า เหตุใดสนมสามพันจึงแย่งชิงหนึ่งบุรุษ ร่วมสัมพันธ์สร้างสุขเพียงชั่วคืน สุขนั้นกลายเป็นฝันให้ไขว่คว้ากล่าวกันว่าอันกามานี้ ไม่ลองไม่รู้ เมื่อรู้ยิ่งอยากได้ยิ่งยากถ่ายถอน หลงรถเสียสติก็ล้วนกามา น่าเสียดายที่สินเดิมของนาง มีกล่องแท่งหยกอุ่นสิบสองแท่งติดมาด้วย ต่อให้เขาคิดจะมัดนางไว้ด้วยสัมพันธ์ชายหญิง ก็เกรงว่ายากนักที่นางจะเสียสติ เหงื่อเจ้าออก คงอยากจะอาบน้ำใช่หรือไม่ เว่ยซื่อหลางลูบชมร่างงามอย่างลุ่มหลง ริมฝีปากร้อนแนบชิมรสเหงื่อของภรรยาทีละคำ ขณะเอ่ยปากถาม เพคะ ว่านอีไม่ปฏิเสธ ถูกเขาพัวพันทำเรื่องรุนแรง นางย่อมเหงื่อตก ยามนี้เริ่มเหนียวตัว จนอยากจะอาบน้ำเย็นๆสักครั้ง ทว่าผู้ใดจะรู้ ยามนั้นนางถูกเขาอุ้มไปยังหลังฉากกั้น กลับฝันสลาย จับได้เพียงขอบถังไม้ ก็ถูกล่วงล้ำปลุกเร้า ให้ต้องกรีดร้องเป็นรอบสอง สุดท้ายถูกเขาช่วยอาบน้ำ จนกระชอกไปครึ่งอ่าง นางถึงกับเกาะขอบถัง หมดแรงจะยืน คิดอย่างไรว่านอีก็รู้สึกว่าเป็นนางร้นหาที่ไปทวงหนี้ราตรีวสันต์จึงถูกเขาจ่ายแถมจนแทบต้องคลานหนี จะคลานหนีไปไหนเล่าน้องหญิง เพราะรักจริงจึงชำเราไม่อ้อมค้อม แต่งเจ้ามาข้านั้นไม่แต่งปลอม ขอยินยอมตายคาอกภรรยา จะคลานหนีไปไหนก็เรื่องข้า ขออย่าได้ตามมาซ้ำรอบสาม แต่งเป็นเมียมิใช่ข้าบำเรอกาม หากยังตามจะแทงเจ้าสิบสองแท่ง ยามเมา แสงตะวันยามเช้าลอดผ่านกรอบหน้าต่าง เข้าสู่ห้องหอ เว่ยซื่อหลางรู้สึกตัวตื่นตั้งแต่ยามอิ่นแล้ว ทว่ากลับไม่สามารถตัดใจจากภรรยาคนงามที่นอนอยู่ในอ้อมแขนได้ เฝ้ามองนางพริ้มตาหลับ กระทั่งสายจึงต้องยอมลุก ฝ่าบาท รู้สึกถึงความเคลื่อนไหวเบาๆ เจ้าปลาน้อยแปลกถิ่นจึงสะดุ้งตื่น เห็นสามีกำลังสวมเสื้อผ้าอยู่ ก็หน้าแดงเรื่อขึ้นมา ยามนึกถึงเรื่องเมื่อคืน ตามหลักแล้ว นางควรจะลุกไปช่วยสามีแต่งตัว แต่ครั้นขยับเพียงนิด กลับร้าวไปทั้งร่าง โดยเฉพาะจุดกึ่งกลางตัว ไม่ต้องลุก น้องหญิง เว่ยซื่อหลางที่สวมเสื้อผ้าได้เพียงชั้นเดียว รีบปราดเข้ามาประคองภรรยา ฝ่ามือใหญ่บีบนวดเอวเล็กให้อย่างเอาใจ ปวดมากหรือไม่ ไม่เพคะ ว่านอีอับอาย จึงตอบปฏิเสธไปเช่นนั้น ยามถูกสามีโอบกอดเอาไว้จนแนบสนิทเช่นนี้ ให้ความรู้สึกดี ไม่ต่างอะไรกับที่นกน้อยได้พักพิงใต้ร่มไม้ใหญ่ นึกนึกไปแล้วก็น่าขำ ใครเล่าจะคิดว่าผู้อาวุโสที่นางได้พบหลายครั้งหลายครา จะกลายมาเป็นสามีของนางเช่นนี้ได้ อีกครู่ข้าจะให้นางกำนัลเข้ามาดูแลเจ้า ฉีหวงตี้ลูบแขนว่านหวีเบาๆ เห็นเจ้าพาเอานางกำนัลงดงามมาหลายคน หม่อมฉันเตรียมมาเพื่อถวายให้พระองค์เพคะ ว่านหวีต่อคำในทันที เป็นนางตั้งใจเอาไว้แล้วว่า หากนางรั้งใจสามีไว้ไม่ได้ ย่อมต้องใช้แผนสอง เพิ่มหมากในกระดาน ได้ยินคำตอบไร้หัวใจจากภรรยา ฉีหวงตี้ย่อมเกิดโทสะ ดังนั้นน้ำเสียงยามพูดออกมา จึงออกจะตึงๆอยู่มาก น้องหญิงช่างใจกว้าง เป็นเพราะข้าไม่มีค่าในสายตาเจ้าเลย หรือเป็นเพราะเจ้าไม่คิดมอบใจให้ข้ากันแน่ ถูกเดาใจได้เช่นนี้ มีหรือเจ้าปลาน้อยจะไม่ตกตะลึง ร่างน้อยรีบทรุดตัวลงคุกเข่า ฝ่าบาท หม่อมฉันมิกล้า ก้มศีรษะลงจากคำนับ ก็ถูกสามีรั้งขึ้นนั่งตัก สาวน้อยมากมารยา จึงแซงทิ้งน้ำตาร่วงเป็นทาง หม่อมฉันมิกล้า มิกล้ายอมรับว่าจริง เอาล่ะ เอาล่ะ อย่าร้อง เว่ยซื่อหลางเช็ดน้ำตาให้คนงาม เห็นนางยังสะอื้น ก็นึกตำหนิตนเอง ว่านหวีเกิดเป็นองค์หญิง ย่อมรู้ธรรมเนียม แต่งนางกำนัลร่วมติดตามรับใช้ ไหนเลยจะมาหึงหวง เขาเองก็ยิ่งไม่สมควรตำหนินางเช่นนี้ ตั้งแต่วันแรกที่อยู่ด้วยกัน นิ่งซะ นิ่งซะ ฝ่ามือใหญ่ลูบหลังปลอบใจภรรยา เจ้าปลาน้อยแนบแก้มกับอกสามี แซงเขย่าไหล่ทำเสียงสะอึกสะอื้น
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ